อันนี้ฝรั่งโครงการใช่ไหมเนี่ย ครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย นั้นเอ่อต้นพริกครับก๋วยเตี๋ยวฝรั่งอันนี้ได้มาจากสวนในเครือข่ายของน้องชน
นี่หนึ่งโครงการหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ได้รับโครงการอีกหนึ่งโครงการ อันนี้คุณไก่แกก็ครับผมนะครับ <laughs> พันธุ์อะไร อ๋อ
ถ้าเราไม่ตัดไม่โน้มปีก็ไม่ออกออกออกมันผลเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปตัดไปโน้มลงมาลูกใหญ่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ ลูกใหญ่เลยถ้าเราโน้ม
นี่ก็นำกรรมการเยี่ยมชมนะครับ แต่งแปลงมะขามเทศ แปลงพืชทั่วไป
อันนี้ อันนี้องุ่นหรือเปล่าเนี่ย
นี่
เม็ดองุ่น
องุ่นคมนะ
เม็ดองุ่น
ครับให้กำลังใจ
เม็ดองุ่น
ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ใหญ่นะสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงคุณไก่ได้บ้านเองมีแต่คนเขา
เออของการประกวดเลยพี่
ครับ
การประกวดน่าจะเป็นไก่เนี่ยน่าเป็นหนึ่งในของอำเภอ
ของ
เป็น
อำเภอคนเดียวเนาะ
ใช่ครับเขาคัดเอาอำเภอละหนึ่งแต่เป็นตัวแทนของอำเภอประกวดระดับจังหวัดในวันนี้
เขา อืมผู้ใหญ่เคยได้มาก่อนเนี่ย
ผมเป็นเครือข่าย ผมเป็น smart farmer คือเป็นรุ่นใหญ่ มันจะมี smart farmer ก็คืออายุ 45 ปีขึ้นไปเขาเรียก smart farmer
อ๋อรุ่นนี้ก็คุคุ้งฟักไหม
รุ่น รุ่นเล็กลงมาก็คือเป็นรุ่น young smart young ก็คือเด็ก
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าลุงผู้ใหญ่ทำมานานแล้วใช่ไหมรุ่นพี่ใช่ไหม
ครับผมเป็นรุ่นอายุไม่ใช่รุ่นพี่เลยคือรุ่นอายุสูงกว่า
รุ่นอายุสูง
รุ่นรุ่นรุ่นอายุกลางคนจะว่าสูงเลยนะกลางคน
<laughs>
รุ่นอายุกลางคน
อันนี้เราอยู่บ้านเอ่อบางกะถินเนาะ
ใช่
อันนี้ก็
ปีนี้ของลำพะหง
บางโกหง
ส่งประกวดเกือบหมดทุกทุกรุ่นเลยนะอย่างผมก็เป็นของ smart farmer ประกวดระดับเขตไปอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อมันมันมีหลายรุ่นนะ อ๋อ ของผู้ใหญ่เนี่ยประกวดอะไรเนี่ย
ใช่ ผมผมได้ที่หนึ่งของจังหวัดของ smart farmer
นี่ โอ้
เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าสู่เขต ปีนี้ของเขตส่งแปดจังหวัด
อืม ครับผม
แปดจังหวัด แต่ผมจะประกวดในสาขาของการปศุสัตว์
อ๋อ
ปศุสัตว์มันมีหลายสาขานะ
ครับผม
ของไก่แน่น่าจะเป็นด้านพืช
การ พืช
young smart ด้านพืช
อืม
เขาก็โดดเด่นนะวันนี้ โดดเด่น
ก็ถือว่าโอเคเนาะก็
โดดเด่นในเรื่องของการตอนกิ่งขยายกิ่ง
เนาะอันนี้ก็
ทำได้เร็วมาก
เนาะเร็วปั๊บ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 นะครับ
ประหยัดเวลาในการตอน คือปีหนึ่งเขาจะมีนั่นหรือเปล่า
ครับ
มียอดออเดอร์สั่งเยอะ
อืม
ขยายกิ่งดีกว่า
ขายขาย
ขาย
ขายเนาะ
ผลผลิต ราคาดีกว่า
เนาะ
ไม่ต้องดูแลด้วย
ไม่ใช่เราไม่ต้องนั่น
อันนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างใหญ่เลยอ๋อสวัสดีครับ ครับสวัสดี
ขายได้ง่ายดีแถวนี้
ใช่ง่าย
เอาพอพูดให้กำลังใจน้องๆดีๆนะวันนี้นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชื่นชมชื่นชม อืมเอาน้องๆเข้าแถวนะจะถ่ายรูปไหนไปไปดูในเพจเด้อ
เชิญค่ะพี่หนุ่มเชิญค่ะ
เคยเห็นเพจไหม <laughs> กดไลค์แล้วเด็กรู้ว่าเพจอะไรนะ <laughs> หนึ่งสอง
นานาสาระ
ครับกลับไปดูเลยนะครับ
อาจารย์ไม่ไม่
มีคลิปยาวคลิปยาวเลยครับ คลิปยาวเลย
อาจารย์ไม่ถ่ายถ่ายผมผมสักทีเลย
ผมไม่รู้จักนี่ไม่แนะนำไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปวะเนี่ย
ลูกลูกลูกศิษย์อาจารย์น่ะ
เนี่ย
วันหลังต้องให้ไปถ่ายในโรงเรียนให้ตั้งหน่อยแล้ว
ขับรถไถด้วยนะ ก็มี
เอาได้ได้ผมไปเยี่ยมก็หงมาแล้ว
เนี่ยเออ อืมนานาสาระโนนสูงเนี่ยเออไปลง
ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวถามนิดนึงทางบ้านเนาะเป็นยังไงหนึ่งคือไหมคือไหมคือไหม
ไหมคะต้อง ต้องรอดู คือค่ะ
คือเนาะ
แต่ว่าปีที่ผ่านมาก็คือ แปลงนี่แหละค่ะแล้วแต่งกิ่งไม่ได้
ครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชม อันนี้ก็ยังสมาร์ทปีที่แล้วเนาะ
ครับผม
อินทผลัม
ครับ
เป็นไง ปีนี้เลยเขาเขาประกวดทุกปีไหม
เขาเริ่มเมื่อปีที่แล้วครับ
ปีแรกใช่ไหม
ปีนี้ปีที่สองครับ
อ๋อแล้วเขามีประกวดเพิ่มเติมไหม
ก็น่าจะคงปีหน้าอีกทีหนึ่งครับเพื่อว่ามันเป็น Young Smart Farmer ระดับจังหวัดนะครับ
อ๋อ
ปีนี้ ปีที่แล้วมันห้าคน ปีนี้เขาเหลือสามคน
อ๋อ
คือ
โอ้นี่ปลูกฝรั่งโอ้
ฝรั่งครับฝรั่ง
คือไหมคือไหมเนาะอืมฝรั่งคือคือ
อันนี้มันเป็นพื้นที่มันมีอยู่แล้ว มันก็จะ
เอาเก็บของจริงเลยเนี่ยเนี่ย <laughs> เก็บสดๆเลยครับจากไร่
ต้องล้างก่อนนะครับ มันติดที่ดินไอ้ฝนตก มันยังไม่ได้อายุแต่รับรองรสชาติ
เอาไปเดินไปแปลงพุทราเลยเดี๋ยวจะได้อ้อม อยากจะไปชิมดูนะไปล้างก่อน
จักปีแล้วครับเนี่ยไก่
อันนี้อาจารย์เพิ่งเข้าร่วมโครงการนี่หนึ่งตำหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรที่ดินใหม่ยังไม่ถึงปีครับ
อ๋อ ก็ให้ ก็ให้ไอ้นี่มา แล้ว
เรานี่เราเพิ่มครับเขาให้
เสียดายเนาะใครไม่ได้เข้าโครงการไม่มีแล้ว
อืมหมดแล้วนี่ครับ
หมดละปีนี้ไม่เห็นว่ายังไงเลยเงียบเงียบแต่ว่าถ้าดีเดี๋ยวเกิดนั่น
อือฮึ
ก็จะมีอยู่สามสี่สายพันธุ์
ตอนแรกผมก็เรียน
ของไต้หวันของไต้แดงด้วย
อืม
เนี่ยพูดถึงเขตทางเราเนี่ย มันเป็นที่นาน่าจะเข้าโครงการที่ดีใหม่
อืม นี่ก็พุทรา
เอาปากช่องแหละไม่
สองร้อยกว่า
ปากช่องที่ดินมันแพงไม่มีคนเอาเลย
ใช่ไม่มีคนเอา
โอ้ยประชาสัมพันธ์จนคอจะแตกไม่มีใคร
อันนี้สองร้อยยี่ห้า
เพราะว่าที่ดินไร่หนึ่งหลายล้าน
ครับวันนี้ก็
ขุดก็ไม่ไหว
มากำลังใจ
นี่อันนี้ของน้ำอ้อยเวอร์สิบสองของไต้หวันนะครับ ผมว่าทดลองปลูกห้าต้น
อืม
นี่กำลังติดครับเนี่ย
ไม่น่าจะอร่อยนะแต่
กำลังติด
เคยเห็นผลไหมครับ ใหญ่ขนาดนี้
ก็
เนาะ
เคยเห็นแต่อยู่ในที่ว่าเขาเขาครับ
YouTube เนี่ย
ขยันจะค่อยทำได้
เขาขาย
แต่ถ้าคนไม่ขยันทำไม่ได้หรอก เพราะว่าอยู่นะแกทำมาแล้วจะสั่งคนทำคนงานขนาดคนงานทำยังไม่ได้ดังใจเหรอ
ใช่ใช่ระ
นี่ก็ทำสองคนก็แฟนกับผู้หนา
เออในคนขยันน่ะ
พวกไอ้พักบุ้งพวกอะไรเราก็ให้ปลา
เออเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยมันต้องทำด้วยใจรักด้วยนะใจเอา ไม่ไหวทำไม่ได้
บางทีนี่เขาก็ไม่มีแรงงาน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถามดูพวกเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เขา
เออต้องเป็นอายุรุ่นหนึ่ง
ครับ
ถึงจะไป
ขอบคุณครับ